มาเรื่องของเดินทางขากลับกันบ้างวันนี้ก็เข้าสู่วันจันทร์เนาะยังหยุดพิเศษอยู่พรุ่งนี้หยุดให้อีกวันหนึ่งแต่บขส.ครับเตรียมความพร้อมรถโดยสารทุกเส้นทางอำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่หยุดยาวในช่วง4วันนี้ครับ
ค่ะ ใช่แล้ว
นายอรรถวิทย์รักจำรูนครับกรรมการ ผู้จัดการใหญ่บริษัทขนส่งนะครับ อ๋อจากเครือข่ายใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวดิฉันจะเล่าให้คุณผู้ชมฟังนะคะ
ครับ
จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ จัดโครงการพัฒนาศักยภาพเครือข่ายผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นนะคะ นายชาธิป รุจนเสรีค่ะ ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้มอบหมายให้ท่านรองผู้อำนวยการรักษาความมั่นคง ภายในจังหวัดกำแพงเพชร เป็นประธานเปิดโครงการพัฒนาศักยภาพการคุ้มครองผู้บริโภคในระดับท้องถิ่นจังหวัดกำแพงเพชรประจำปี 2568 เพื่อยกระดับความรู้และประสิทธิภาพการทำงานของเจ้าหน้าที่ในพื้นที่ โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ ผู้นำองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเจ้าหน้าที่และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมกิจกรรมค่ะ ทางด้านของท่านผู้อำนวยการศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดกำแพงเพชรนะคะ ก็ได้เปิดเผยค่ะว่าการจัดโครงการในครั้งนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อเสริมสร้างความเข้าใจในเรื่องกฎหมาย และขั้นตอนการปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องแก่คณะอนุกรรมการคุ้มครองผู้บริโภค ระดับเทศบาล และองค์การบริหารส่วนตำบล รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เพื่อให้การบริการและแก้ไขปัญหาแก่ประชาชนมีประสิทธิภาพมากขึ้น พร้อมทางสร้างเครือข่ายการทำงานที่แข็งแกร่งในระดับท้องถิ่น โดยมีผู้ที่เข้ารับการอบรมทั้งหมดกว่า 200 คนนะคะ คุณผู้ชมคะการคุ้มครองผู้บริโภคในระดับท้องถิ่น เป็นกลไกสำคัญในการช่วยเหลือประชาชนที่เดือดร้อนในพื้นที่ การพัฒนาศักยภาพของบุคลากร จึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่ง ให้ทุกคนสามารถปฏิบัติงานได้อย่างมีประสิทธิภาพและสร้างประโยชน์สูงสุด รวมถึงความผาสุกให้กับผู้บริโภคในจังหวัดกำแพงเพชรค่ะ